หน้าเซ็นทรัลนี่แหละค่ะขอเป็นคลิปเลย
จะอยู่รถใหญ่ก็จะเดินทางไม่ได้เร็วนะคะช้าเพราะว่าน้ำแรงด้วย คลื่นแรงนะคะเนี่ย ตอนนี้การจราจรระหว่าง
สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจอุบล
ฝั่งวารินกับฝั่งเมืองตอนนี้ต้องเช็คดีๆนะคะ
VR Cable TV ด้วยค่ะ
เพราะว่า
ภาพเสียงชัดเจนสวัสดีคุณกัญญาทองหวายด้วยนะคะเป็น FC ตัวจริงเลยนะคะเข้ามารับชม
บรรยากาศน้ำท่วมข้างหน้าถนนเลยแล้วกันค่ะ รถส่วนตัวยังไปได้ไหมไม่ได้แน่นอนค่ะใช้คำว่าไม่ได้แน่นอนนะคะ
ใช้เรือบอกว่าใช้เรือ
ใช้เรือดีกว่าค่ะ ถ้าจะใช้นะคะ ตอนนี้รถไม่ได้เลยนะคะห้ามเลยค่ะ รถกระบะก็ไม่ควรมาแล้วนะคะเพราะว่าน้ำมันจะเข้าเครื่องรถแล้วก็รถดับเดี๋ยวมันจะ
แต่ว่าตั้งแต่น้ำท่วมยังไม่เคยไปใช่ไหม
ยุ่งยากในเรื่องของการขนรถออกไปอีกนะคะ
ยังไม่เคยลงรถ ขึ้นรถอย่างนี้เคยยัง ยัง
รถไหนคะ
ที่จริงนะขึ้นทุกวัน
ขึ้นทุกวันค่ะเช้าเย็น
ไปกลับใช่ไหม
ไปกลับค่ะเมื่อเช้าก็มาเส้นนี้แล้วน้ำท่วมสูงมากค่ะ
แต่เมื่อวานผ่านเส้นนี้นี่ยังเกือบไม่รอด ว่าแล้ว
อย่าเอากระจกเอา แชร์แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแชร์แล้วนี่ขนาดรถทหารนะคะทุกท่าน นี่คือรถทหารที่เรานั่งเส้นไหนครับตอนนี้คือหน้าเซ็นทรัลค่ะ เส้นหน้าเซ็นทรัลเลยรีวิวหน้าเซ็นทรัลให้ดูเลยค่ะตอนนี้
นี่ ชัดเจนไหมคะ หน้าเซ็นทรัลจ้ะน้ำท่วมสูงมากที่นั่งมาได้นี่คือรถทหารนะคะ เพ
คือมอเตอร์ไซค์ที่จอดตรงนี้เอากลับไม่ได้นะ
ราะว่าเราจะนำของไปบริจาคนะคะเราจึง
น่าจะใช่
ถือกลับไม่ได้
ได้มารถทหารนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่รถทหารไม่
น่าจะเอากลับไม่ได้นะ
เอากลับ
แนะนำให้
คิดว่า
ไม่ได้
มานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอุบล VR Cable TV
โอ้ดูนี่
ด้วยนะคะระดับน้ำ
สูงมาก
สูงมาก
ดูจะถึงไอ้นี่เลยเนี่ย
ระดับน้ำสูงมากจะถึงเส้นขอบถนนแล้วนะคะ ว่าแล้วเราจะสวนทางกันยังไงมีแต่รถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
บอกให้เขาดูไอ้นี่เป็นนี่เลยว่ามันจะถึงไอ้เหล็กกั้นแล้วเนี่ยแปลว่าสูงมาก
สู้ๆ โอ้ยเหล็กกั้นป้ายแจ้งเตือนเส้นทางใช่ไหมคะตรงนี้คือสูงมาก
ใช่ กั้นเลนอ่ะสูง
กั้นเลน เหล็กกั้นเลนจะท่วมเหล็กกั้นเลนแล้วนะคะทุกคนคิดดูว่าสูงขนาดไหน
แต่ว่าฝั่งตลิ่งอ่ะคือล้นมาละ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพิญญาดานะคะขอบคุณนะคะขอหัวใจด้วยนะคะ ทีมงานก็ลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะไปมากันยังไงนะคะในแต่ละวันนะคะก็ต้องใช้รถพี่ๆทหารเนี่ยแหละค่ะมาช่วยแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศการเดินทาง
มันต้องรอคิวไปเลยว่ะ โอ้รถกระบะแกยังอยากมาเลย
สำหรับใครที่จะมาทำงานในช่วงเช้าๆนะคะก็ต้องเผื่อเวลาประมาณ2ชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่ารถติดค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
บอกชาวบ้านว่า คนที่แบบว่าพอไอ้นี่ได้เวลาเจอน้องทหารก็แบบซื้อกาแฟอะไร
มีน้ำใจ ใช่ไม่เมื่อเช้าค่ะพี่ก้อยขึ้นรถทหารมาพี่ที่เขานั่งหน้าเขาก็มีน้ำใจเล็กน้อยแต่ว่าเขาไม่ได้ซื้อกาแฟให้นะเขาโอนให้เลยเมื่อเช้า
อ่า
<laughs> เขาบอกว่าเป็นน้ำใจมากที่พาเขาข้ามฝั่งนะคะ นครราชสีมาน้ำท่วมไหมคะ คือแบบเป็นกำลังใจให้พี่ทหารถามว่าเขาขับเปลี่ยนกันไหมเขาบอกว่าเขาขับยาวเลยทั้งวันหนึ่งคนหนึ่งคันขับยาวเลยนะคะเมื่อเช้าก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะ
กำลังพลมันต้องลงไงมันต้องลงไปขนของไปอะไรกำลังพลก็ไม่พอ
ใช่ค่ะ บางคือประจำจุดเลยนะคะคนนี้ขับคนนี้ขับคนนี้ขนคนนี้